และท่านนิ่งในระดับที่ตัวหายไปแล้ว มีความรู้สึก เหมือนอยู่ในกลางอวกาศ ก็เกิดความสงสัยว่า จะเอาใจไว้ตรงไหนเนี่ยเพราะตัวไม่มีแล้ว ฐานที่เจ็ดก็หาไม่เจอ ก็มัวควานหาเลย พอควานหาเอาใจมันก็ถอนมาใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีความรู้สึกเหมือนตัวเราว่างอยู่กลางอวกาศเคว้งคว้าง ไม่ต้องไปมัวควานหาฐานที่เจ็ด เราก็นิ่งอยู่ตรงนั้นเหมือนเราอยู่ในกลางฐานที่เจ็ดแล้ว ไม่ต้องหา เราก็ไม่ต้องไปคิดว่าใจอยู่ตรงไหน เอาว่าสบายตรงไหนก็เอาใจไว้ตรงนั้น แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น ธรรมดา ให้มันเป็นไปอย่างนั้นเองนะ โดยไม่ต้องคิดอะไร อย่าลืมว่าเรากำลังจะเปลี่ยนระบบที่เราคุ้นเคย ไปสู่ระบบความไม่คุ้นเคย เราคุ้นเคยกับระบบของการใช้ความคิด แต่เรากำลังจะเปลี่ยนไปในสู่ระบบของการใช้ความไม่คิด แค่ทำจิตให้หยุดนิ่ง